สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะวันนี้ก็พามาเล่นสกีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะเล่นหลายรอบมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้าเราก็จะนั่งสกีลิฟต์แบบเปิดนะคะนี่เนาะ ก็คือ สกีแบบลิฟต์แบบเปิดอันนี้ก็ จะจะสวยนะคะ จะได้ชมวิวที่สวยเนาะ พวกหนิงก็จะเล่น ทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราซื้อบัตรสกีลิฟต์แบบ แบบทั้งวันนะคะเนาะ คือ คือเราซื้อไปเลยแบบทั้งวันนะคะ คือสามีหนิงแกซื้อ สี่วันหรือห้าวันนะคะ คือ หนิงก็จำไม่ได้นะคะ คือแกซื้อแบบว่า ถ้าเราซื้อเยอะๆหลายๆวันอย่างนี้ราคามันจะถูก ถูกกว่าซื้อวันเว้นวันนะคะเนาะ คือคนที่สกีเขาก็ จะรู้นะคะว่า ต้องซื้อแบบไหนเนาะ เพราะว่ามันจะมีบัตรสกีนะคะ คือบัตรสกีแบบ แบบเก่าเนาะ บัตรสกีอันเก่าของเรานะคะ คือถ้าเรามาเล่นทุกปีเราเราซื้อบัตรสกีแล้วเราก็เก็บไว้นะคะ พอถึงเวลามาเล่นอีกเราก็แค่เติมเงินเข้าไปนะคะเนาะ เติมเงินเข้าไปเหมือน เหมือนบัตรเติมเงินนะคะเนาะ แล้วเสื้อเสื้อเสื้อสกีนะคะเขาก็จะมีกระเป๋าเล็กๆตรงแขนเสื้อนะคะ ให้เราให้เราใส่บัตรเนาะ เวลาเราจะเข้า มานั่งสกีลิฟต์ ไปเล่นสกี สกีลิฟต์ต่างๆ ทุกสกีลิฟต์เขาจะมีที่กั้นให้เรานะคะ แล้วเราต้องแตะบัตรนะคะ เราถึงจะเข้าไปได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสกีลิฟต์แบบนั่ง นั่งแบบ แบบกระจก สกีลิฟต์แบบนี้แล้วก็สกีลิฟต์แบบยืนนะคะ มันจะมีตู้กั้นให้เรานะคะ เพราะว่า เพราะว่าการมาเล่นสกีลิฟต์แบบนี้มันต้องซื้อบัตรสกีลิฟต์นะคะเนาะ เขาก็กันคนที่แบบว่า ไม่ได้ซื้อแล้วก็ เข้ามาเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ ก็คือเขาก็กันไว้นะคะ ก็ สรุปแล้วก็คือต้องแตะบัตรนะคะ ต้องแตะบัตรทุกครั้งก่อนที่จะ ก่อนที่จะมานั่ง ก่อนที่จะมานั่งสกี ลิฟต์ขึ้นไปข้างบนได้นะคะเนาะ นี่จ้า ก็ชมวิวสวยๆนะคะ โอ้ยหนิงคิดถึงหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวนี่ต้นไม้มันขาวไปหมดเลยนะคะ แถบนี้มันจะสวยมากนะคะ ถ้าหน้าหนาวเนาะ ปีนี้เรา มาหน้าหนาวไม่ได้เนาะ เพราะว่าโรคระบาดสองบาทนะคะ คือเขาไม่เปิดเนาะ คือการที่เรามาเล่นตรงไหนเราต้อง มาเล่นตรงที่เขาเปิดอยู่แล้วนะคะ คือช่วงนี้เขาเปิดให้เล่น แล้วก็ ไอ้นี่นะคะ ก็คือรักษาระยะห่างอะไรอย่างนี้เอานะคะ ก็ ไอ้นี่นะคะ คือเขาเปิดให้เราเล่นแล้วก็มาเล่นนะคะ แล้วก็ทำตามกฎเขาทุกอย่างนะคะเนาะ นี่จ้ะ นี่เราก็ชมวิวสวยๆ ชมวิวสวยๆกันนะคะเนาะ นี่จ้าก็ จะเป็นไอ้นี่นะคะ ช่วงเวลาลงเนี่ยสกีลิฟต์เขาก็จะ ค่อยๆเองอัตโนมัตินะคะ นี่แค่ยืนขึ้นเฉยๆนะคะ เดี๋ยวสกีลิฟต์เขาจะดันตัวเราออกมาเนาะ ครั้งแรกๆที่หนิงเล่นปีแรกเลยล้มแล้วล้มอีกนะคะ สกีลิฟต์พอจะลงก็ล้มนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้จังหวะเนาะ นี่แหละจะไม่ว่าจะอะไรครั้งแรกเนาะ คือเราไม่รู้จังหวะเราก็จะล้มนะคะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันคือการฝึกเนาะ โอ้ยขอบอกว่าลานนี้ชันมากนะคะ คือมันชันน่ะ นี่เนาะ ก็คือหนิงก็ หนิงก็ลงแบบว่าไอ้นี่นะคะ ลานนี้ชัน ชันสุดๆนะคะ แต่มันก็ชัน ชันแค่นิดนึงเนาะ ลงมาได้แล้วมันก็โอเคนะคะ นี่เนาะ นี่เนาะก็คือ นี่จ้ะ เด็กฟินแลนด์นี่ เด็ก เด็กๆ เด็กๆนี่เขาก็เล่นเก่งกันแล้วนะคะ เพราะเขาได้ฝึกมาตั้งแต่เด็กเนาะ เด็กๆมีแต่คนเล่นเก่งๆนะคะ นี่เนาะ หนิงก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์หนิงนะคะเนาะ การเล่นสกีมันก็จะอย่างนี้นะคะ คือแบบว่า คนมันแบบว่าไอ้นี่เนาะ เราต้องระวังคนด้วยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ นี่คนไม่เยอะนะ เพราะว่ามันไอ้นี่เนาะ มันเป็นช่วงใกล้จะหน้าร้อนแล้วนะคะ ถ้าหน้าหนาวนะคนจะเยอะ นี่เนาะ แต่มาเล่นหน้านี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่ง มันไม่หนาวมาก มัน มันไม่หนาวมาก มันทำให้เรา อยู่ข้างนอกได้ทั้งวันนะคะเนาะ มันอากาศมันพอดีเลยนะคะ นี่เนาะ นี่จ้า สไตล์คนฟินเขาก็จะเล่นกัน แบบนี้นะคะ กีฬา การออกกำลังกายเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนคน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะเล่นนะคะ คือมันแล้วแต่คนชอบเนาะ ดูสามีหนิงแกสกีถอยหลังนะคะ นี่เนาะ แกก็สกีถอยหลัง ถ่ายรูปให้หนิงเนาะ ถ่าย ถ่ายวิดีโอให้เนาะ แกก็สกีถอยหลัง สามีหนิงแกจะเล่นเก่งเนาะ แกเล่นเก่งจนแกสกีถอยหลังลงมาได้นะคะเนาะ ตอนแกเป็นวัยรุ่นแกก็ไปเล่นสกีแล้วแกก็กระโดดก็อะไรอย่างนี้นะคะ คือการเล่นสกี ของคนที่เขาเล่นเก่งๆแล้วนะคะ ยิ่งเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เขาจะไปแบบว่า เหมือน เหมือนเขาจะทำเป็นเนินภูเขานะคะ แล้วเขาก็จะกระโดดตีลังกาอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตอนวัยรุ่นสามีหนิงก็เล่นมาหมดแล้วนะคะ เนาะ คือตอนนี้แกก็บอกว่า โอ๊ย แกเริ่มแก่แล้ว แกก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ แกก็ไม่อยาก ไม่อยากไปเล่นแบบนั้นแล้วนะคะเนาะ คือตีลังกาสองสามรอบลงมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ ตอนเป็นเด็กเนาะ ตอนเป็นวัยรุ่นก็จะห้าวนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ นี่เนาะเราก็มาเล่นสกี รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะเนาะ แต่การเล่นสกีมันก็ได้ชมวิวอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นวิวที่สวยนะคะเนาะ นี่จ้าฟินแลนด์ก็ ฟินแลนด์ก็จะมีลานสกีหลายลานนะคะ เกือบทุกจังหวัดนะคะ จะมีลานสกีแต่มันก็จะไม่ใหญ่เท่า มันจะไม่ใหญ่เท่า เท่าตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะใหญ่ที่สุดเนาะ คือมันจะไม่ใหญ่เท่านะคะ แต่ว่า แต่ว่าทุกจังหวัดมันจะมีลานสกีให้เล่นนะคะ นี่เนาะ ถ้าเราไม่ได้มาตรงนี้ ถ้าเราฝึกหัดเราก็ฝึกหัดที่ที่บ้านเราอะไรอย่างนี้นะคะ คือลานสกีเขาจะมีเกือบทุกจังหวัดนะคะ อาจจะไม่ทุกจังหวัดนะ แต่ว่ามีเกือบทุกจังหวัดนะคะ เนาะ เกือบ เกือบทุกที่นะคะเนาะ พูดง่ายๆ เออ เวลาที่พวกหนิงไปเล่น พวกหนิงก็ไม่ได้ ไม่ได้มาเล่นแค่ลานเดียวนะคะ พวกหนิงก็ไปเล่นหลายลานนะคะ นี่เนาะ ซึ่งถ้าเราเล่นสกีเป็นแล้วน่ะ มันจะเล่นไล่ เล่นได้ทุกลานนะคะ เนาะ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะเล่นได้ทุกลาน เราก็จะขึ้นได้ทุกสกีลิฟต์นะคะ สกีลิฟต์แบบยืน สกีลิฟต์แบบ แบบนั่งแบบอะไร คือ คือเราจะได้หมดนะคะ มันก็จะเหมือนกันทุกที่นะคะเนาะ แต่ว่าปีแรกๆ ตอน ตอนซ้อมเล่นปีแรกๆน่ะ มันก็จะยากหน่อยนะคะเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เป็นนะคะ เราก็จะล้มนะคะ แต่ก็ล้มก็ไม่เป็นไรนะคะ คือล้มจนชินนะคะ นี่เนาะ นี่เด็กๆที่นี่ก็เล่นเก่งๆนะคะ นี่เนาะ ก็กิจกรรมของคนที่นี่ คนที่มีลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่ฟินแลนด์เขาจะปลูกฝังให้ลูก อันนี้ อันนี้ก็หนิงก็พูดในกรณีที่ไม่ทุกคนนะคะ คือถ้าคนที่เขาเล่นสกีเขาจะฝึกให้ลูกทำกิจกรรมมากกว่าอยู่กับโทรศัพท์นะคะเนาะ หนิงเห็นครอบครัวสามีหนิงแล้วก็ญาติหนิงอะไรอย่างนี้นะคะ คือ คือเขามีลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยให้อยู่ในโทรศัพท์นะคะ คือเขาจะพาออกมาเล่นสกีแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะพาออกมาเล่นแบบนี้ทั้งวันนะคะ คือ คือเขาจะ จะไม่ค่อยให้ลูกอยู่ในโทรศัพท์นะคะ คือเขาจะพาออกมาทำกิจกรรมเนาะ อันนี้หนิงพูดในกรณีที่ ที่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อันนี้ก็อยากให้แยกแยะเนาะ อันนี้คือมันเป็นสไตล์ของคนที่ชอบที่หนิงบอกนะคะ ว่ามันเป็นสไตล์ของคนที่ชอบเนาะ อย่างที่หนิงเจอคือครอบครัวสามี ครอบครัวญาติสามีอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาจะเลี้ยงลูกแบบไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะ เขาจะไม่ให้ จะเลี้ยงลูกแบบไม่ให้อยู่ในโทรศัพท์มากเนาะ คือเขาจะพามาเล่นสกี พามาเล่นสโนว์บอร์ด พามาเล่น พามาเล่นไอ้ สเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสเก็ตเนาะ เล่นสเก็ตน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย คือ คือถ้าหน้าหนาวมานี่ มันหนาวมากนะคะ ถ้าเราจะอยู่แต่ในบ้านมัน มันก็ไม่ไหวเนาะ คือเท่าที่หนิงเจอนะคะ คือสภาพครอบครัวสามีหนิง คนรอบข้าง ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เจอนะคะ คือถ้าเขามีลูก ลูกเล็กๆอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะไม่ ไม่ให้อยู่ในโทรศัพท์นะคะเนาะ เขาก็จะพามาเล่นสกี พามาซ้อมสกีอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะชอบนะคะ เขาจะรอ รอหน้าหนาว แล้วเขาจะได้มาเล่นสกีอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสไตล์ครอบครัวพวกหนิงนะคะเนาะ หนิงก็ไม่ได้พูดถึงครอบครัวของทุกคนนะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบกันเนาะ การเลี้ยงลูกของทุกคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือถามว่ามันไม่มีใครผิดนะคะ จะเลี้ยงแบบไหนมันก็ไม่มีใครผิดเนาะ เพราะว่าการเลี้ยงลูกเน้นขอแค่ให้เขาเป็นคนดีก็พอเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ การเลี้ยงลูกก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สไตล์ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ นี่จ้ะ แล้วแต่คนชอบ ของแบบนี้มัน มันแล้วแต่คนชอบจริงๆจ้ะ เนาะ นี่ <laughs> เราก็คุยกันนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็คือเล่นมาหลายรอบแล้วก็เหนื่อยนะคะ ก็ตกลงกันนะคะว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะเนาะ นี่เนาะ ก็สำหรับวันนี้พวกหนิงก็คงจะพอแค่นี้นะคะ พอแค่รอบนี้เนาะ เพราะว่า เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ก็คือ ก็คือเล่น เล่นหลายรอบก็เริ่มเหนื่อยนะคะ ซึ่งการเล่นสกีหนิงก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอทุกรอบนะคะ ก็คือเราก็จะถ่ายเป็นบางรอบบางครั้งนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันก็ไม่พอด้วยนะคะ <laughs> ถ้าเราจะถ่ายทั้งวันนะคะเนาะ นี่จ้า นี่เนาะก็อันนี้ค่ะ พวกหนิงก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ กลับบ้านไปหาทำกิจกรรมอื่นๆนะคะเนาะ นี่จ้า หนิงก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาติดตามชมกันนะคะ ชอบกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ นี่จ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video. นี่เนาะ สามีหนิงก็รอจ้า หนิงรอหนิงมาแล้วก็เราก็จะกลับบ้านกันเนาะ กลับบ้านไปทำกับข้าวไปขับรถเล่นอะไรอย่างนี้กันนะคะ ก็คือเราก็ต้องแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยเนาะ เราก็จะมาไอ้นี่ จะมาอยู่แต่ลานสกีทั้งวันมันก็มันก็เหนื่อยนะคะเนาะ นี่จ้าเราก็จะกลับบ้านกันเนาะ นี่เนาะ บ๊ายบายจ้า